สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋ากุ้งรีวิวนะคะ จะเป็นขาตั้งดินเผานะคะ ลูกค้าเป็นขาตรงนะคะ ความสูง 50 เซนติเมตรนะคะร้านเราจำหน่ายเครื่องปั้นดินเผากระถางดินเผานะคะโอ่งเครื่องครัวที่เป็นงานดินเผานะคะ ลูกค้าใครที่ชื่นชอบงานดินเผานะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าเราได้นะคะขาก็จะใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตั้งวางต้นไม้เป็นของมงคลนะคะทำอ่างปลาหรือว่าอ่างวางของมงคลพระพิฆเนศต่างๆนะคะ ใช้งานได้สารพัดมากๆเลย หรือว่าจะวางเป็นโคมไฟเป็นเสาบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่โคมไฟด้านบนก็สวยนะคะ หรือว่าจะนำโคมไฟใส่เข้าไปในปล่องด้านล่างนี้ หรือว่าลูกค้าหลายท่านก็นำไปเลี้ยงกล้วยไม้นะคะ เวลาจะเลี้ยงกล้วยไม้ก็ หงายด้านนี้ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นกระถางได้เหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูสินค้าที่ร้านเราได้นะคะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ใจกลางเมืองพิษณุโลกเลยนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงกว่าขึ้นไปปิดร้านก็2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ลูกค้า จัดส่งสินค้าทางออนไลน์ได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็แจ้งได้เลยว่า อยากได้สินค้านะคะจะส่งออนไลน์ให้หน่อยเราก็สามารถทำได้ค่ะลูกค้า ร้านเราจำหน่ายเป็นกระถางเครื่องปั้นดินเผากรอบรูปภาพมงคลวัสดุปลูกมูลไส้เดือน มีสินค้าที่เกี่ยวกับการ ปลูกต้นไม้นะคะ ค่อนข้างครบแล้วก็ ใครที่จะตกแต่งบ้านเสริมฮวงจุ้ยเราก็มีให้ลูกค้าได้เลือกเยอะกันเลยนะคะสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ 0657894935 ค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูสินค้ากันเยอะๆนะคะ หากใครได้ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามร้านค้าให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ